TOMIDA FC ครับเจอกับยูกิเจ้าภาพครับแมตช์นี้ แมตช์นี้จะหนักหน่อยนะครับสำหรับโทมิดะของเรา
น้องทุกคนที่มีใจมีใจนักกีฬาครับก็ ใน ก็เกมนี้นะครับ ก็ฝึกหนักนิดนึงนะฮะก็จะมีตัวเซตบอลเยอะ ส่วนมากจะเป็นการยิง แถวสอง แถวสองแล้วก็มันเป็นลิงเส้นที่จะใช้ระบบก็คือเป็นสาม หลังสาม นี่คือตัวเกมรับเกมนี้เป็นเป็นหลังสามนะครับ หลังสามแล้วเวลาลุกให้เป็นสอง นะครับ ลุกสองตัวท้าย เวลาลุกตัวท้ายเนี่ยตัวตัวที่เป็นสองคนเนี่ยตัวหนึ่งต้องเดินตามเข้าไปตรงกลางด้วย นะครับ ในลักษณะเหมือนเมื่อกี้น่ะมันเกมเมื่อกี้นี่แหละ แต่ถามว่าบอลระบบเราสู้เขาไหมไม่ไม่ไม่สู้นะแต่เราไม่สู้แต่เราสามารถทำได้ เราสามารถแก้ไขได้ เราสามารถทำได้ ในเมื่อ บุคลากรเรามีแค่นี้เราก็เอาเอาตรงนี้ขึ้นมานะครับ เอาใจเข้ามานะมาถึงจุดนี้แล้ว
เกมนี้น่าจะหนักนะครับ เกมนี้ก็จะหนักหน่อยหนักหน่อย เอาหน่อยน้องเอาหน่อยน้องมั่นใจมั่นใจสมาธิ ไม่เอากรรมการนะ พี่เล็ก พี่เล็กไม่ไม่ไม่มีอารมณ์กับกรรมการนะน้อง อยู่ในเกมนะเป้กรรมการไม่ต้องยุ่งเลยนะไม่มีอารมณ์นะ อ๋อครับนัดนี้นัด สี่ทีมสุดท้ายครับ นัดแรกยูกิ เจอ TOMIDA FC ครับ สองเลยสองเลย เกมนี้ก็จะหนักหน่อยนะครับ แต่สู้ได้ครับสู้ได้ ดีดีน้องดีดี ปอไว้ปอไว้ปอไว้พอปอไว้พอ ปอไว้พอ สองตัวนี้ครับป่าไม้กับ บิ๊กซีครับ สองตัวเก่าครับ วันนี้เจอกับโทมิดะซะหน่อยครับ ดูความเก่ากันครับ คนเดียวน้องคนเดียวไปไปไป ดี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  ใจเย็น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  ตัวหลังตัวหลังอ่ะเป้เป้ป้อไว้เป้ นี่เจอของหนักครับเจอของหนักหน่อยโทมิดะกระตุ้น ดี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 ไอ สมาธิสมาธิ ตัวหลังตัวหลังตัวหลังพี่เล็ก เป้เป้ตัวหลังเป้ตัวหลังนี่
ไปเลยไปเลยยิงไกลเดินเดิน
ไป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 ใหญ่สองใหญ่สอง ใหญ่สองนะใหญ่สองนะ ใหญ่งางใหญ่งาง เร็วเร็วเร็ว คนเดียวน้อง กล้าเล่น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 
เดินบนเดินบน
กล้าเล่น ดีดี พี่เดชพี่เดชพี่เดชพี่เล็กถอยมาถอยมาเล็กถอยมา มั่นใจนะมั่นใจนะ มั่นใจนะ ยิง ดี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  สมาธิน้องสมาธิมาเลยมาเลย มาเลยเลยเป้มาเลยเป้มาเลยตัวเดียวตัวเดียว เราได้เล็กเราได้เล็กเล็กเราได้เราได้ ไม่เล่นไม่เล่นกับกรรมการเล็กไม่เล่นกับกรรมการอยู่ในเกมอยู่ในเกม คนเดียวไปเลยไป เราได้เราได้เล็ก ประตูประตู พี่เล็กพี่เล็กไม่เล่นกับการไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น อยู่ในเกมเลยอยู่ในเกมพี่เล็กไปเลย ดีดี เคลียร์ เป้คนเดียวคนเดียวเน้นเน้นยิงเออ นั่นแหละไอ้น้องหน้าที่มึง
ดูลาย สอดสองระวังสอด
มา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  เป้เป้ถอยมาถอยมาถอยมา
ขวัญเดินขยับมาหน่อย เขาอ่านแล้วนะเขาอ่านแล้วนะ
เน้นหน่อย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  เน้นหน่อย เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวประตูประตู
มามา
ดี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 น้องดีดีดี
มามาลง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 มา
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เฮ้ยใจเย็นไปไปไปเดี๋ยวได้เฮ้ย
ดี
สมาธิแป้งยาห่างแป้งยาห่าง
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่
แป้งยาห่าง
ดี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  เยี่ยมเยี่ยมพี่เล็กเยี่ยม เอานะเอานะ ดูพี่บิ๊กนะ
มีอะไรมีอะไร มาไว้มาไว้วิ่งด้วยวิ่งด้วย เบอร์สิบเก้าเบอร์สิบเก้าอ่ะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองตัวพอสองตัวพอ
ระวังนะระวังนะ เป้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  ตามตามตาม ดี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  เป้ไปเป้ไป
เสาแรกมีอะไรมีอะไร
ยี่สิบเก้าอ่ะยี่สิบเก้าอ่ะ
ไม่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 
เอาใหม่เอาใหม่น้องเอาใหม่เสียตำแหน่งอยู่
ทัดมาดิทัดแล้ว
ใจเย็น เดี๋ยวได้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 
ไป
ดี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 
ถอยมาถอยมาเดี๋ยวเดี๋ยว
มาที่น้องสมาธิสมาธิสมาธิ สมาธิสมาธิ ไปเติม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  เติมคนเดียวคนเดียว
ตบบอลเมื่อกี้แม่งหลุด
เร็วกว่านั้นเร็วกว่านั้นเร็วกว่านั้นดีแล้วดีแล้ว เอาหน่อยเอาหน่อย
ไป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 ซ้ายหน่อย
แบ็คแบ็คอะแบ็คอะ
เล่นดิ โอ้ยซ้ายด้วย
ดีดีไปไปน้องคนเดียวคนเดียวคนเดียว ยิงยิง ยิง นิดเดียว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  นิดเดียวน้องนิดเดียว ได้อยู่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 ซื้อได้ซื้อได้ อีกหน่อยเดียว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  ระวังระวังระวัง สองตัวหลังนะดูนะดูนะ
ฟันเนี่ยฟันฟันเนี่ย
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย ไปเป้ไป เป้ไป
ไม่ต้องเปล่าโอเคแค่นั้น
ออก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 เร็วเลยออกเร็วเร็วเมื่อกี้ เยี่ยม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  ตัวหลังนะตัวหลังนะเป้เป้ระวังตัวหลังด้วย ตัวไกลเลยตัวไกลเลยเลย นั่นแหละ ไปไปไป นี่นี่นี่
ไม่ไม่เก็บครับไม่เฝ้าไม่เฝ้าไม่เฝ้า ไม่เฝ้าเพื่อน ถึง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 
ไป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 เลยคนเดียว ออกบอลออกบอล เบิ้ลเลยเบิ้ลเลย เราได้เราได้เราได้ เรียกสั่งเลยสั่งเลยน้อง นั่นแหละ เอาเป้รออะไร เออโอ้ย นิดเดียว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 เดี๋ยวได้ไปคนเดียวคนเดียว โอ้โหน้อง เอาเอาเอาไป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  เดี๋ยวได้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  เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย ได้แล้วเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่นี่นี่
ไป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  คนเดียวเลยโอ้ยน้องเยี่ยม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 
มามาครับพี่ครับพี่ ครับพี่
เยี่ยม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  โอ้ หมดเวลาครับโดนนำไปหนึ่งศูนย์
ไม่เป็นไร
สู้ดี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 นะสู้ดีโอเคโอเคไม่เสียไม่เสียเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ครับครึ่งหลังครับ ตอนนี้ตามอยู่ครับสกอร์ตามอยู่ครับตอนนี้สกอร์ตามอยู่นะครับศูนย์หนึ่ง สู้กับทีมบิ๊กบิ๊กครับ ระวังระวังเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมดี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  ดีดีดี อย่ามืออย่ามืออย่ามือสมาธิพอพอพอเป๊ะพอพอพอเป๊ะพอพอ นี่แหละนี่แหละ สองตัวสองตัวสองตัว เคลียร์เคลียร์ เคลียร์ดีดีดี
ได้ได้ได้เราได้ ช้าไปละช้าไปละ หลังนะพี่หลังนะพี่หลังก่อน ถึงถึงถึง ตัวหลังอ่ะพี่เล็กตัวหลังอ่ะ
ไม่ง้างนะไม่ง้างนะ
เยี่ยมแม็กไหลเอง
ระวัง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  นั่นแหละเบอร์เจ็ดอะเบอร์เจ็ดอะเบอร์เจ็ดอะเป้ ประตูไปไปไป สมาธิน้องสมาธิ ระวังระวังเยี่ยมเยี่ยมประตูเยี่ยมเยี่ยมประตูเยี่ยม บอลบอลบอล
ยิงยิง
เยี่ยม ดีน้องดีน้องดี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  อย่าเมื่อยอย่าเมื่อยดูตัวดูตัวพี่เดชพี่เดชหลังนี่หลังนี่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ประตูสั่งประตูสั่งเลย
เย็นมาเย็นมาเลย เก็บไปขอเก็บไปคำที่สองคน บิ๊กวี
ยืนติดเลยเป้ยืนติดเลย เป้ยืนติดเลย น้องๆไม่เล่นกับกรรมการ กรรมการเขา ในเกมในเกมสมาธิดีมากดีมากดีมาก ลูกฟ้าลูกฟ้าตั้งเตะตั้งเตะตั้งเตะ ตั้งเตะตั้งเตะ ตั้งเล่นตั้งเล่นตั้งเล่นเล่น ไอ้ชี้ ระวังระวังระวัง โอ้ยลูกนี้สวยจริงครับลูกนี้ ลูกนี้สวยทำสวย เอาสู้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  สู้น้องสู้สู้สู้ สู้สู้สู้ สู้สู้สู้ เอาหน่อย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 
เดินไป บิ๊กเดินหน่อยบิ๊ก เลยบีบเลยชูเลยบีบชูเลยบีบชูเลย
ระวัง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  เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ดูตัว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  ฟาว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  ดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อย
มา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 
ดูตัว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 
นี่สองอ่ะเขายิงอ่ะสองอ่ะเด็ดว่างอ่ะเด็ด
ไปเลย คนเดียว
เด็ดแม็กอ่ะ
สองเลยนั่งสองเลยยิงเออ ยิงนี่ยิงนี่ ยิง ยิงนี่โอ้ย ยิงเลยเล็ก เดี๋ยวอ่ะเสียดายว่ะเน้นหน่อยเน้นหน่อยเน้นหน่อยลูก ตั้งเตะ
มามาพี่แม็กเอาไหมไหม เลยมาดิเรียนเลยดิสอง ไม่พอดมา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 
แหลมไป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 เอาใหม่เอาใหม่ เน้นหน่อยเน้นหน่อยน้องเน้นหน่อย อุ้ยโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้ว สู้ไม่ได้จริงครับสู้ไม่ได้จริง ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไร สู้ดีสู้ดีสู้ดี สู้ดีอยู่ เออนั่นปึ๊กเลยครับ
ไป ไปมาสาม ไปมา
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวน้องนิดเดียว สู้ดีสู้ดี เอ้ย
บนเลยถ้าเขาบีบนะบนเลยบนเลย
ไปเลยคนเดียวคนเดียวเลย
อันนี้ไม่แล้วนะ ยังมีนะพี่ พี่ย้อยเข้าไป
นิดเดียวนิดเดียว โอ้ย โอ้ยประตูเซฟ
เดียวเดียวเดียวไป
เขา
พี่เก็บก่อนเขาพี่เก็บก่อน
คนเดียวเลยน้องคนเดียวเลย เป้งต้องยิงแล้วลูกนี้ยิงเลย
ไป เอาพี่
ใส่เลยเออนั่นแหละ
สองสอง สองสองเร็วเร็วเร็ว ไปทำพี่แล้วได้ ทำพี่ ครับเดียวครับไป คนเดียวคน มาดิครับ มึงจะไม่ไปไหนน่ะพี่ พี่ เร็วมา เอาหยอกข้างมึงตัดหน้ามึงจะให้ไงวะ
คนเดียวเลยคนเดียวเป้ อุ้ยนิดเดียว
ตัดกลับไม่ได้จันจัน
เรียบร้อยครับ จบไปแล้ว
พี่ก็ต้องไปขวาใช่ไหม
สุดยอดสุดยอด
มันมันหูอื้อมันไม่ได้ยินหรอกจบแล้วใช่ไหม
ยอดครับสุดยอดโอ้โหเสียบิ๊กเอาอีกแล้วเล่นเด็กผมงอมหมดเลย <laughs> สุดยอดครับสุดยอด ไอ้ถึงนัดจริงนัดจริง ขอให้ผ่านขอให้ผ่าน ครับ โอ้สุดยอดเลยเล่นดี
สวยเนาะ
เล่นดีเล่นดีเล่นดี เล่นดีเล่นดี
หันมาเห็นผมก็หนี แค่นี้นะ
ดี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 สุดยอดเลย ก็สู้ไม่ได้ครับสู้ไม่ได้วันนี้ วันนี้ก็สู้ไม่ได้วันนี้ วันนี้ยังสู้ไม่ได้ครับยังสู้ไม่ได้ครับวันนี้โอ้โหเก่งเก่งเก่งครับวันนี้ยังสู้ไม่ได้บอกว่ามีที่เด็ดที่เด็ด
ว่าเรื่อยเราออมมือให้โรบิดา
เล่น
เล่นไม่จริง
หมดเลย
โรบิดาเล่นไม่จริงโรบิดาต้องวิ่งสู้กว่านี้หน่อย
ครับครับเดี๋ยวมา
อย่าย้องอย่าย้องเอาไหม
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ครับ ต้องชนะทีมนี้ให้ได้ครับ แพ้แพ้ทีเด็ดแพ้ทีเด็ด แพ้ทีครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
โอเคโอเคน้อง
แพ้ชนะเป็นเกมกีฬา
สู้ดีสู้ดีเกมนี้สู้ดีมาก
ได้ เข้าถึงที่สี่ ยอดละ